สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกร้อยสามสิบเก้า แล้วนะคะ พี่ๆกำลังรับชมใน อี พี ที่หกร้อยสามสิบเก้า กันค่ะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่ง รายการที่สอง รายการที่สาม วันนี้นะคะ เป็นพระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัลของท่าน มีเพียงอย่างละหนึ่งองค์นะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ อย่างเช่นหมายเลขหนึ่งวันนี้ของท่าน เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ วัดระฆังโคสิตารามกรุงเทพประเภทเป็นพระเนื้อผงได้รับรางวัลที่หนึ่งค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนของท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หรือจะเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรของท่าน รายการที่สี่วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยชุตินุทาโรนะคะ ชุดกรรมการเป็นเหรียญปีสองห้าสองหนึ่งของท่านหรือจะเป็นรายการที่เก้านะคะ วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดของท่าน ได้รับพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมเลยนะคะ ปิดให้ทันจองการให้ทัน ท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดนะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาต ปิดไว้สักครู่นะท่าน หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพวัดระฆังโคสิตารามจังหวัดกรุงเทพค่ะท่าน ประเภทเป็นพระเนื้อผงนะคะในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ค่ะ ท่านดูนะคะใบโพนะคะ ข้างละเก้าใบของท่าน องค์งามงดงามมากๆเลยนะคะ หมายเลขหนึ่งวันนี้ท่านใดศรัทธาแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งค่ะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งน้องท่านจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ ให้ทันกันนะคะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมน้องท่าน ใบโพเก้าใบนะคะ หากันยากนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นพระเนื้อผงองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื้อผงไม่บิ่นไม่แตกหักใดๆทั้งสิ้นค่ะ พิมพ์ปกโพข้างละเก้าใบนะคะท่าน องค์งามนะคะ รายการนี้นะคะ ให้ดูด้านหลังกันค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะท่าน พระสมเด็จนะคะ ท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการ องค์นี้แนะนำนะคะ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เป็นพิมพ์ปกโพนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับท่านเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สองค่ะ หมายเลขสองวันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะท่านหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ ประเภทเป็นรูปหล่อโบราณได้รับรางวัลที่หนึ่งในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ของท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะท่านดูนะคะรูปภาพค่ะ เป็นพิมพ์นิยมนะคะรายการนี้นะคะรูปหล่อค่ะ เนื้อเก่าเนื้องามเลยนะท่าน รายการนี้แบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะท่านได้รับรูปหล่อพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ ท่านใดที่สนใจศรัทธานะคะไม่ควรพลาดของท่านโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่านดูนะคะหน้าท่านเต็มนะคะทั้งดวงตาทั้งจมูกนะคะลายเส้นขอบปากของท่าน เป็นรูปหล่อนะคะเนื้อเก่าเนื้องามค่ะ ไม่พลาดน้องท่านด้านหลังนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่าน หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามนะคะ หมายเลขสามวันนี้ค่ะขออนุญาตนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะประเภทเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะท่าน รายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ค่ะ เป็นจอบใหญ่ท่านดูเนื้อนะคะนี่ค่ะรูปภาพนะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะท่าน หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะคะมีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นเลยนะคะ เป็นจอบใหญ่ของหลวงพ่อเงินนะคะท่าน ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ประเภทเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะท่านดูค่ะ องค์งามนะคะลายเส้นท่านคมค่ะท่าน เป็นพิมพ์จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน รายการนี้นะคะปล่อยแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเท่ากันค่ะจัดส่งให้ฟรีนะคะท่านได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะรายการนี้ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้นะคะขออนุญาตนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยชุตินุทโรนะคะที่ระลึกงานฝังลูกนิมิตนะคะออกให้ทำบุญผูกพัทธสีมาและฝังลูกนิมิตเป็นเหรียญปีสองห้าสองหนึ่งค่ะท่านท่านจะได้รับทั้งหมดสามเหรียญเลยนะคะเป็นเหรียญหลังหนุมานค่ะแต่ละเหรียญเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำค่ะท่านเก็บรักษาได้ยาวๆได้นานๆเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าหน้าเหรียญสึกไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนค่ะชุดกรรมการได้รับพร้อมกล่องกำมะหยี่สีเหลืองเลยนะคะสามเหรียญแบบนี้น่าเก็บมากๆค่ะท่านแบ่งปันนะคะที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งน้องท่านจัดส่งให้ฟรีนะคะ รายการนี้นะคะสามเหรียญสามเนื้อเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ มารับชมทีละเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่าน นะคะให้ชมกันนะคะ หลวงพ่อกวยชุติโนทาโรนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะ หน้าเหรียญท่านชัดมากๆ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะท่านเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างนะคะ ท่านเลี่ยมหนาๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังหนุมานค่ะ ปีสองห้าสองหนึ่งค่ะท่าน เหรียญที่สองนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ท่านใดนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยวันนี้ต้องไม่พลาดนะคะ เหรียญงามแล้วท่าน หลังหนุมานปีสองห้าสองหนึ่งค่ะ หลวงพ่อกวยชุตินุทาโรนะคะ องค์นี้ก็เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะท่าน จมูกท่านโด่งนะคะ หน้าเหรียญสวยมากๆค่ะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะสามเหรียญนะคะ ชุดหมายเลขสี่แบ่งปันนะคะท่านที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้ารายการนี้นะคะ เป็นกรอบรูปแนวท่านของหลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะท่านนี่ค่ะ เป็นกรอบเงินผสมนะคะท่าน ด้านหลังนะคะ ก็มีตราสัญลักษณ์ ของวัดปั๊มอยู่นะท่าน วัดซับลำไยสามัคคีธรรมนะคะ นี่ค่ะ เป็นกรอบรูปเก่านะท่านจับขอบนะคะ ด้วยกรอบเงินเก่าค่ะ หลวงปู่หมุนรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนต่อโค้ดหมายเลขหนึ่งของท่านนะคะ เลขหนึ่งนะคะ ตรงหน้าอกชัดๆนะคะ ลูกประคำของท่านงดงามมากๆเลยนะคะ หน้าเหรียญท่านนะคะ ท่านดูลายเส้นคมลายเส้นลึกค่ะ ดูง่ายๆเลยนะคะ ท่านไม่พลาดนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือค่ะ เหรียญนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับท่านค่ะ หลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะ อายุหนึ่งร้อยสามปี วัดบ้านจาน ตำบลจานนะคะ อำเภอกันทรารมค่ะ จังหวัดศรีสะเกษของท่าน เหรียญนี้นะคะ หลวงพ่อหลวงปู่หมุนนะคะ ท่านขอแบ่งปันนะคะ ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทค่ะ เป็นเหรียญมหาโชคนะคะ รุ่นนี้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บนะคะ วันนี้ขอความกรุณาท่านมาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ ต่อโค้ดสามรวยนะคะ รวยรวยรวยของท่านต่อโค้ดสามรวยเลยนะคะ นี่ค่ะหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านนะคะได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมค่ะ เป็นเหรียญมหาโชคค่ะท่าน วัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะรายการนี้แบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดวันนี้นะคะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาติค่ะที่ระลึกกฐิน เหรียญกฐินรุ่นแรกนะคะหลวงปู่ศิราสิริจันโทของท่านเป็นรุ่นแรกที่ท่านยืนนะคะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะท่านใดถูกโฉลกกับสีแดงท่านต้องไม่พลาดเหรียญนี้ค่ะหากันยากแล้วนะท่านในอนาคตราคาเหรียญไปไกลแน่นอนค่ะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ ศิราสิริจันโทน้องท่านเป็นรุ่นยืนนะคะ ท่านใดศรัทธาเหรียญนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยน้องท่านเหรียญนี้นะคะ รุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาติกฐินรุ่นแรกน้องท่านเป็นปีหกหกนะคะ รุ่นยืนนะคะลงยาสีแดงแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ เก้านะคะท่าน หมายเลขเก้าวันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่ปีสองห้าศูนย์ห้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ ประเภทนะคะเป็นหลวงพ่อทวดท่านองค์นี้ท่านดูนะคะคราบขี้เบ้านะคะเป็นเนื้อทองแดงคราบขี้เบ้าชัดๆเต็มๆเลยนะท่าน ไม่พลาดนะคะองค์งามมากๆค่ะสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะได้รับพร้อมใบไปเลยนะท่านพระงานประสาทประกวดมีเป็นร้อยเป็นพันรายการองค์นี้ได้รับรางวัลมาค่ะท่านดูนะคะคราบขี้เบ้าเต็มๆเลยนะคะเนื้อทองแดงท่านชัดๆค่ะ รายการนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านหลวงพ่อทวดนะคะหลังเตารีดค่ะ ท่านดูนะคะเนื้อขี้เบ้าจัดๆเลยนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะท่านหน้าตาท่านชัดจมูกนะคะ พิมพ์เตารีดปีศูนย์ห้าค่ะองค์งามมากๆเลยค่ะท่าน ด้านหลังนะคะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบนะคะหมายเลขสิบรายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเนื้อเก่าจัดค่ะท่านตาท่านใดไวได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะอกท่านเต็มฐานท่านเต็มได้รับพร้อมเลี่ยมเลยนะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้ให้ทันกันนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดวันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อสดปากน้ำค่ะท่าน เป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อสดนะคะเนื้อเก่างามๆค่ะท่านนี่ค่ะท่านเห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างคะงดงามมากๆเลยนะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะหลวงพ่อสดด้านหลังยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองรายการนี้นะคะเป็นพระพรหมค่ะท่านสีหน้านะคะของหลวงปู่ดูวัดสแกท่านปลุกเสกค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะท่านองค์งดงามเลยนะคะพระพรหมสีหน้าหลวงปู่ดูนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะท่านดูนะคะองค์นี้เป็นเลี่ยมกรอบเงินผสมนะท่านเป็นกรอบเงินเก่าค่ะเป็นโลหะผสมเงินนะคะ ด้านหลังเลี่ยมให้กับท่านเต็มค่ะ ติดให้ทันจองกันให้ทันนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามรายการนี้เป็นพระกุรบบุรีนะคะท่านองค์นี้เป็นเนื้อสำริดเงินค่ะน้องถือแล้วค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะท่านเป็นพระกุนะคะรบบุรีค่ะท่านใดนะคะสายพระกุต้องไม่พลาดค่ะท่าน ด้านหน้านะคะเปิดโชว์องค์เนื้อพระด้านข้างค่ะ เป็นเลี่ยมโลหะผสมเงินเก่านะคะท่าน เลี่ยมจับขอบนะคะ กุรบบุรีรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสี่นะคะ หมายเลขสิบสี่วันนี้ค่ะเป็นพระกุรบบุรีเช่นกันนะคะรายการนี้นะคะ ท่านดูเนื้อนะคะเนื้อท่านเต็มเลยนะคะเนื้อสำริดเงินค่ะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ นี่ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นเลี่ยมเงินผสมเงินเต็มให้กับท่านเลยนะคะแบ่งปันค่ะท่านที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงปู่หลิวนะคะรุ่นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกค่ะวัดไร่แตงทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะปีสองห้าสามเก้ากรรมการค่ะ เป็นรุ่นเปิดโลกนะท่านหนูเคยไปกราบไหว้หลวงปู่หลิวด้วยนะคะเหรียญนี้ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนท่านมั่นใจได้เลยนะคะและที่สำคัญเหรียญเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านหมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะท่านดูนะคะเนื้องามๆค่ะ เป็นพระปางเปิดโลกนะคะรายการนี้นะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นน้องท่านเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ หมายเลขสิบหกรายการนี้น้องท่าน องค์นี้เป็นชินราชใบเสมานะคะ พระพุทธชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานเตี้ยนะคะท่าน องค์นี้นะคะเนื้อสำริดเงินค่ะ งดงามน้องท่านรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อย บาททุกท่านเป็นมาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินผสมนะคะ ห้าร้อย บาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดวันนี้น้องท่านเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้าหัวกลับนะคะ องค์นี้ก็เป็นเนื้อสำริดเงินค่ะเนื้อเก่าน้องท่านเลี่ยมจับขอบให้กับท่านเลยนะคะนี่ค่ะพิมพ์หัวกลับนะคะท่าน พระมเหสวนรายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้นะคะเป็นพระประธานเล็กค่ะท่านของหลวงพ่อเนียมนะคะวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พระประธานเล็กนะคะ ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยของท่านกรุสุพรรณบุรีนะคะเนื้องามมากๆค่ะ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะเป็นพระประธานเล็กค่ะ นี่ค่ะก้นนะคะเลี่ยมเงินเต็มให้กับท่านเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้าวันนี้นะคะท่าน เป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะเป็นองค์พระท่านยืนนะคะท่าน นี่ค่ะเนื้อสำริดเงินเก่านะคะ ของหลวงปู่สุขนะคะรายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยท่านด้านหลังนะคะ เป็นพระประธานอขออภัยด้วยนะคะท่านองค์นี้เป็นของหลวงปู่สุขนะคะ เป็นรุ่นที่ท่านยืนเป็นองค์ยืนด้วยนะคะเลี่ยมจับขอบงามๆค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบ ยี่สิบค่ะหมายเลขยี่สิบรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะท่าน นี่ค่ะเหรียญเป็นองค์ที่ท่านยืนนะคะหลวงปู่สุขนะคะ ขอแบ่งปันท่านได้มาเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะที่ระลึกในงานสร้างศาลหลักเมืองชัยนาทปีสองห้าสองหนึ่งค่ะท่าน ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วของท่านเนื้อทองแดงนะคะ นี่ค่ะของท่านตรงนี้นะคะเขาเรียกกันว่าเป็นคราบขี้เบ้านะของท่านงดงามมากๆเลยค่ะท่านดูนะคะเนื้อขี้เบ้าจัดๆเลยนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะแล้วส่วนรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะท่านได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมของท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เเจ็ดหนึ่งห้าสาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ พระบ้านมีอย่างละหนึ่งรายการเท่านั้นปิดแล้วปิดเลยนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือทักข้อความมาก่อนคนแรก หนูจะดูตามเวลาพร้อมปิดการขายให้ทันทีของท่าน ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ ท่านใดมีบ้านเขียวสามารถแอด ไอ ดี เข้ามาตามนี้ได้เลยค่ะ หนูจะส่งคลิปให้กับคุณท่านชมในทุกวันนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ